เครื่องในไก่ใช่ไหมแม่
จ้ะ
เครื่องในไก่อ่ะก็ผสมเครื่องปรุงไว้แล้ว ถ่ายไม่ทัน <laughs> แม่ทำไว้ก่อน ก็จะมีพริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงหมักไว้กับ ตับไก่ นะคะแล้วก็ใส่กะทิกับแป้งมัน
เครื่องในไก่
แม่ใช้แป้งมันใช่ไหม
แป้งแป้งข้าวเหนียว
แม่ใช้แป้งนะแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปในปริมาณที่ พอให้มันเอ่อเหลวๆแต่ค่ะพอให้มันห่อได้นะคะ
พอได้
แล้วก็เนี่ยค่ะ วิธีการห่อของแม่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะตักลงมาใส่ เราจะห่อด้วยใบตองนะคะ มีใบยอรองข้างๆรองข้างล่างนะคะ แล้วก็ตักห่อลงไป ค่ะ
อืม
เครื่องปรุงส่วนผสม
ตำ
<laughs> ถ่ายไม่ทัน แม่ใส่อะไรมั่งเอา
ใส่กระเทียมพริกไทยเอกกระเทียม หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูด นั่นแหละ
เป็นพริกแกงใช่ไหม เป็นพริกพริกแกง
พริกเป็นพริกแกงเป็นพริกแกง
ค่ะเป็นพริกแกงนะคะ ก็เหมือนพริกแกงแดงธรรมดาใช่ไหม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
จ้ะ
กระเทียม พริก พริกแห้ง
พริกแห้ง
อ่า แล้ว อะไรอีกใส่เกลือหน่อยนึง แล้วก็ตำโขลกให้ละเอียดใช่ไหมฮะ
นะ ตำละเอียดแล้วก็มา
ค่ะ
ผสมกันกับอันนี้
ค่ะ อ่า ก็เป็นพริกแกงธรรมดานะคะ แล้วก็ผสมหมักกับเครื่องในไก่ เครื่องในไก่นี่เราใช้เฉพาะตับนะคะ ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ แล้วก็หมักกับเครื่องเครื่องแกงพริกแกงแดง นะคะ แล้วก็ มาใส่กะทิ แล้วก็แป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันด้วยนะ
ไอ้แป้งข้าวเหนียว
อ๋อ แป้งข้าวเหนียว อ๋อ โทษทีค่ะ ใส่แป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้ววิธีการห่อนี่เตรียมของตั้งแต่เช้านะ <laughs> มีใบยอค่ะ ใบยอก็เก็บข้างบ้านนะคะ มีอยู่ในสวน เอาใบยอรองที่นี่ก่อน รองใบตองก่อน ปกติทำเป็น เอ่อ ห่อ เป็นห่อแบบนี้ หรือว่าจะทำเป็นใบตองก็ได้นะคะ เป็น เป็น เอ่อ เป็นห่อเป็นกระทงอะค่ะ เป็นกระทงก็ได้ แต่ว่าแม่เขาถนัดแบบนี้ก็เลยเอา เอาเป็นแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้มันสุกด้วยวิธี วิธีการนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นบาง บาง เอ่อ บางคนเขาจะทำแบบว่าให้มันสุกในหม้อ เป็นห่อหมกหม้อก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะ ใช้วิธีการนึ่งนะคะ นึ่งด้วยซึ้ง
หนึ่งก็ซึ้ง
ค่ะ อ่ะ ดูคนห่อแม่ครัว
ดูเอาจ้ะ
ค่ะ ใส่แว่นแบบเท่ๆเลยนะคะ
ตาไม่เห็นหูนกอะ
ค่ะที่ ที่ ที่ต้องใส่แว่นก็เพราะว่าแม่ผ่าต้อ ต้อกระจกนะคะ แล้วก็ต้องใส่แว่นหมอให้ใส่แว่นตลอดเพราะว่า กัน กันแดดกันลมด้วยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีถ่ายไม่ทันแม่ใส่เครื่องปรุงเครื่องอะไรไปก่อนแล้วที่จริงบอกตั้งแต่เช้าแล้วว่าจะเออว่าจะทำคลิปเวลาแม่ทำแต่แม่ก็รีบทำไปหน่อย
ไม่ชนะเรียกลูกเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ชนะเรียก
ไม่ชนะเรียก ไม่ชนะเรียกนี่คือภาษาภาษาโคราชนะคะคือว่าเออขี้เกียจเรียก
ไม่ไม่ เรียกบ่อยๆเนี่ย
<laughs> แม่จะเป็นคนโคราชอ่าพูดภาษาโคราชอย่างเดียว
ละอย่างเดียว
อ่า
ใบยอก็ก็กินนะวัน
อ่านี่นี่ค่ะใบยอเดี๋ยวให้ดูใบยอนี่ อ่านะคะอันนี้เก็บมาจาก จากสวนสดๆค่ะก็ล้างแล้วนะคะนี่ล้างแล้วค่ะแล้วแม่ก็มา
แต่
ห่ออย่างนี้ค่ะ เด็ดใบเด็ดเป็นใบๆนะใส่ใบใครที่ชอบใบยอเยอะๆก็ใส่ใบยอเยอะๆเลยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ เอาออกก็ได้ค่ะเวลากินแต่ว่าถ้าใจดีก็ใส่เพราะว่ามัน
มันเป็นยาจ้ะ
จะอร่อย เป็นยาเป็นสมุนไพรเนาะแม่เนาะ
อืมเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพร รักษาโรคอะไรมั่งอ่ะ
ยักอีก ลูกอะไรเนาะลูกคันลูกไอ้นี่เนี่ย
อืม อืมอันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยหาข้อมูลอีกทีนึงเนาะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าใบยอนี่ถ้ากินได้ก็ ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นสมุนไพรด้วย
ดี
อ่าเดี๋ยวดูวิธีห่อชัดๆนะ
นี่แหละ
แล้วก็จะใช้ไม้กัด
นี่ไม่
ไม้กัดก็จะเหมือนทั่วๆไปนะเป็นไม้ไผ่นะแม่
ไม่ไฟ
ไม้ไผ่ เหลาเป็นเล็ก
นี่จ้า
ๆอ่าแล้วก็ห่อมาเลยค่ะ
อ้าว
ตอนนี้ก็รอขั้นตอนการ นึ่งนะคะเดี๋ยวหลังจากนึ่งเราจะนึ่งด้วยนึ่งด้วยซึ้งนะคะ
นี่นะตึง
แล้วก็จะรอให้ ดูตอนสุกเดี๋ยว ท่านนึ่งเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาโชว์ตอนสุกกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็ดูการห่อไปก่อนวิธีการห่ออ่ะแม่ นี่ตักมาค่ะ อืม มันจะเหลวๆหน่อยนะเพราะว่าเออจะกินเป็นเนื้อ
เหลวหน่อยนี่เนี่ย ไอ้มัดแล้วก็น้ำมันออกมาอีกเท่าไหร่
อืมอ่าอ่าดูวิธีห่อ
อืม รู้ไหม
ดูค่ะ นะคะแล้วก็เอาใบใบตองกว้างๆหน่อย ห่อข้างๆเพื่อไม่ให้มันรั่วออกมา
น้ำมันจะได้ไม่ไหล
ค่ะมันจะไม่รั่วออกมา อ่ามันแตกไหมเนี่ย อ่าค่ะ อันนี้คือวิธีการห่อนะคะ <laughs> ขอบคุณแม่ครัวค่ะ เดี๋ยวเราจะรอดูตอนที่มันสุกอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ ตอนนี้ครัวสาธิตการการห่อไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปอีกอีกอีกทีนึงนะคะ จะดูกัน ตอนที่มันสุกแล้วนะคะ พอดี ตอนนี้ต้องห่อคงจะมีอีกหลายห่อนะแม่เนาะ
อันนี้
อันนี้ได้กี่ห่อเนี่ยประมาณ สิบห่อไหม ถึงห่อสิบห่อไหม
จ้ะ
อ่า
ถึงไม่รุ่น
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะนะคะ ตอนนี้จบพักตรงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะห่อหมกเสร็จแล้ว <laughs> เพิ่งนึ่งมาใหม่ๆนะคะกำลังร้อนๆเลยค่ะ ก็ห่อได้สองแบบนะคะ แบบที่เป็นกระทงกับ แบบที่เป็นห่อแบบธรรมดาแบบกัดไม่กัดนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะคะ ก็เพิ่งเปิดออก เตรียมพร้อมค่ะ ข้าว กับห่อหมกค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ พอดีแม่ไม่ยอมมาชิมให้ <laughs> เลยต้องชิมเองเลย <laughs> เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ นี่ค่ะนี่ตับไก่ อ๋ออยากได้ใบยอแบบขอใบยอแบบ อ่าอันนี้นะคะ กับข้าวสวยค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ อร่อยค่ะ ตับมันจะนุ่มๆนะคะ อร่อยค่ะ รสชาติจะเหมือนห่อหมกนะคะ แต่ว่าอันนี้เพียงแต่ว่าเราใช้เป็นตับไก่นะคะ ปกติก็ จะเห็นใช้หน่อไม้หรือว่าใช้เป็นพวกอาหารทะเลอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้แม่ก็จะดัดแปลง มาทำเป็นตับไก่พอดีว่าสั่ง เครื่องในไก่เอาไว้เยอะก็เลยดัดแปลงมาทำเป็นห่อหมกนะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ เพิ่งจะดูคลิปนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกๆนะคะ ที่ทำเกี่ยวกับอาหารนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ